มาดูกันครับว่าวันนี้มีของอะไรมาส่งบ้างครับเราสั่งอะไรมาบ้างมาดูกันนะครับ ครับเนี่ยของวันนี้ของมาส่งครับ ทุกวันพุธนะครับอันนี้ลูกชิ้นยาลูกชิ้นแบบนุ่มรับบี้นะครับ สั่งมายี่สิบกิโลนะครับ ยี่สิบกิโล ถุงละสิบกิโลนะครับ ถุงละสิบกิโลนี่ครับ อันนี้ลูกชิ้นยากุซ่านะครับแบบกรอบครับแบบกลมครับ อันนี้ห้ากิโลนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบเผ็ดนะครับ น้ำจิ้มแบบเผ็ด เนี่ยครับน้ำจิ้มแบบเผ็ด หนึ่ง สองกิโลครับ อันนี้น้ำจิ้มแบบไม่เผ็ดนะครับ มะขามหมดเลยนะครับสูตรมะขามหมดเลยนะครับ เนี่ยครับสั่งมาสองกิโลครับเพราะ ที่สต็อกเราก็มีอยู่ครับเราสั่งมาเสริมเฉยๆครับ อันนี้จะเป็นเกี๊ยว ซ่าหมูนะครับ เราสั่งมาสามแพ็คนะครับ แพ็คละครึ่งกิโลนะครับ สามแพ็คครับ สามแพ็ค อันนี้เกี๊ยวปลานะครับเราสั่งมาสามแพ็คเหมือนกันครับ สามแพ็ค แพ็คละครึ่งกิโลนะครับ เราสั่งมาสามแพ็คนะครับ ครับ อันนี้น้ำแข็งครับเราก็จะเอาลูกชิ้นลงใส่ถังไว้ครับ เดี๋ยวขอตัวเรียงลูกชิ้นก่อนนะครับ มาครับเราจะมาทอดเกี๊ยวปลากันนะครับเกี๊ยวปลาเกี๊ยวซ่าหมูกันครับ รอหม้อร้อนก่อนนะครับ เพิ่งจัดลูกชิ้นเข้าตู้เสร็จครับ ครับ ครับทอดเกี๊ยวปลากันครับ อันนี้สะดุ้งน้ำมันนะครับ รอบแรกครับ ไฟหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะครับ สะดุ้งน้ำมันก่อนครับ จะทอดทีละนิดนะครับทอดไม่เยอะครับ เพราะหม้อเราร้อนตลอดเวลาเราสามารถทอดได้ตลอดเวลาครับ มาครับ สะดุ้งเสร็จแล้วครับ เราก็จะตักนะครับ โอเค ต่อไปก็จะทอดเกี๊ยวซ่าหมูนะครับ นี่ครับเกี๊ยวซ่าหมูครับ เคลียร์หน่อย ครับมา สะดุ้งน้ำมันครับ เกี๊ยวซ่าหมูนะครับ โอเคได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นนะครับ ยังขาวๆอยู่เลยนะครับยังไม่เหลืองเราจะทอดอีกรอบหนึ่งครับ โดยที่ใช้ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบครับ เราก็หยิบอย่าให้มันติด โอ้ติดกันครับเนี่ย ครับ ทอดแค่ทีละนิดครับ ครับเกี๊ยวเราทอดเกี๊ยวเราทอดเสร็จแล้วนะครับ เหลืองกรอบครับ